ครับ
นะคะ เด็กจำนวนหนึ่งก็โตโตมาเนื่องจากครอบครัวมีขนาดเล็กลง ความคาดหวังของพ่อแม่ก็สูงขึ้น เนื่องเราหลายคนนี่ก็ทุ่มเทมากเนาะค่าเรียนแพงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกดดันกับเรื่องของความคาดหวังอยากเห็นอนาคตของลูกที่ดีเท่าที่กับฉันลงทุนไป
ครับ ครับ
เด็กจำนวนหนึ่งก็โตมากับการถูกละเลยไปเลย
ครับ
พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงก็ พ่อแม่แค่คิดว่าวันนี้จะมีอะไรกินก็หมดเวลาแล้ว
อืม
งั้นเด็กจำนวนหนึ่งก็โตมาแบบแบบถูกละเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ความเครียดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหมอคิดว่าเป็นจากระบบโรงเรียน
อืม
ระบบโรงเรียนที่การแข่งขันสูงเราต้องติวเดี๋ยวนี้คือติวกันตั้งแต่อนุบาลมันจะไม่เครียดได้ยังไง
ครับ
มันเป็นวัยที่ควรจะเล่น
อืม
ทุกคนก็เร่ง โรงเรียนไหนที่สอบเข้าที่ไหนได้เยอะพ่อแม่ก็ส่งไปเรียนโรงเรียนกลัวสู้เขาไม่ได้ต้องส่งไปเรียนกวดวิชา เด็กหลายคนเนี่ยพื้นที่ชีวิตกลายเป็นเรื่องของการ เรียนเพื่อจะแข่งขันเพื่อจะสอบเข้า เพราะพ่อแม่เชื่อในอนาคตที่ดีกว่า